สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกันยามเย็นอีกครั้งนะคะ วันนี้นกมีดหมอได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะทุกท่าน มีดเล่มนี้นะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ มีความสวยงาม มีความเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบนะคะ ที่เหน็บนะคะ เหน็บเป๋าเสื้อนะคะ นี่นะคะ มีความสวยงามจริงๆนะคะ ทุกท่าน มีดเล่มนี้ ด้ามรวมฝักนะคะ ความยาวนะคะ จะอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ อยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ทันยุคหลวงพ่อเลยนะคะ ยุคต้นๆเลยนะคะ นี่นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันเลยนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นโพเต็มใบนะคะ เป็นฝีมือของช่างสอนนะคะ เล่มนี้นะคะ ร่องลึกกระดูกงูชัดเจนสวยงาม กระหนกดอกไม้นะคะ มีความสวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน รอยเซาะรอยตอกนะคะ ฝีมือมากๆเลยนะคะ เป็นฝีมือของช่างสอนนะคะ มีดเล่มนี้ นี่นะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะ จะอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ 4 นิ้วครึ่งนะคะ ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่ 4 นิ้วครึ่ง ถ้าด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ สำหรับพกพาเลยนะคะ มีดเล่มนี้ มีความเก่าเก็บนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ป้องกันภูตผีปีศาจนะคะ ทุกท่าน ลมเพลมพัดนะคะ คนโดนของนะคะ ก็ยังมีให้เห็นกันทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ เราก็พกมีดของท่านไปด้วยนะคะ ปกป้องคุ้มครองทุกเส้นทางนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่นะคะทุกท่าน
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดไปบูชาอยู่บ้านก็
ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ มีดเล่มนี้ด้ามไม้ฝักไม้ความยาวอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ เฉพาะใบก็อยู่ที่ 4 นิ้วครึ่งนะคะ ท่านใดมีใจรักและใจศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ นี่นะคะทุกท่าน นี่นะคะ ข้างแน่นเปรี้ยเลยนะคะ ไม่โยกไม่คลอนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ แอดไลน์มาหรือโทรตรงมาหานกมีดหมอได้นะคะ นี่นะคะทุกท่าน มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นกมีดหมอก็ได้เพิ่งจะได้มีดเล่มนี้มานะคะ ก็เลยเอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่าน ในเมื่อใจเรารักและศรัทธามีดของท่านนะคะ เรา พกติดตัวไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านก็จะ ปกป้องคุ้มครองเราตลอดทุกเส้นทางนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหนนอนค้างอ้างแรมที่ไหนนะคะ ไปได้ทุกที่นะคะ เราก็พกมีดของท่านไปด้วยนะคะ มีดของท่านนั้นศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นะคะ วันนี้นกมีดหมอก็ได้ เอามารีวิวทุกท่านได้รับชมนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ ทุกท่าน สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านนะคะที่กดแชร์กดกระดิ่งให้นกมีดหมอนะคะ พบเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้นกมีดหมอก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกท่านพบเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ